วันนี้เรามาดูข้อพระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่ 4 ข้อ1ถึง11นะคะ เป็นบทที่เรา น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่เหมือนกันนะคะเริ่มจากข้อ1นะคะ ครั้งนั้นพระวิญญาณทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อมารจะได้มาทดลอง และพระองค์ทรงอดอาหาร40วัน40คืนภายหลังพระองค์ก็ทรงหิวส่วนผู้ทดลองมาหาพระองค์ทูลว่า ถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปังพระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าข้อพระคัมภีร์นี้เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าผู้ที่ทรงนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารก็คือองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะซึ่ง เรื่องการทดลองในถิ่นทุรกันดารเนี่ยจะมีการตีความ หลากหลายอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ได้รับมาที่อยากจะแบ่งปันในวันนี้ถ้าเกิดเราดูจากข้อแรกนี่ มารพูดกับพระเยซูว่าถ้าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าจงสั่งก้อนหินให้กลายเป็นขนมปัง พระเยซู ตอนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะพระองค์ทรงเป็นมนุษย์แต่พระองค์ก็ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วย 100% นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ทรงเจอในการทดลองในฐานะมนุษย์ก็คือการทดลองแรกก็คือการทดลองที่เกิดขึ้นกับฝ่ายร่างกายซึ่งก็เกี่ยวข้องกับความหิวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมารจึงได้บอกว่าถ้าเกิดท่านเป็นพระเจ้าท่านก็สั่งก้อนหินให้เป็นขนมปังเพื่อท่านจะได้ทานแก้หิวเพราะฉะนั้นในฐานะมนุษย์เนี่ยพระเยซูโดนทดลองด้านร่างกายแต่พระองค์ทรงตอบกลับว่าในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พระวจนะหรือพระวาทะก็คือตัวพระองค์เองนั่นคือพระองค์ทรงยืนยันกับมารที่กำลังทดลองฝ่ายร่างกายของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นการทดลองฝ่ายร่างกายนี้ไม่สามารถทำอะไรพระองค์ได้นะคะในข้อถัดมาก็คือแล้วมารก็นำพระองค์ไปยังนครบริสุทธิ์และให้พระองค์ประทับที่ยอดหลังคาพระวิหารแล้วทูลพระองค์ว่าถ้าท่านเป็นพระบุตรของพระเจ้าจงกระโดดลงไปเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าพระเจ้าจะรับสั่งเรื่องท่านต่อบรรดาทูตสวรรค์ของพระองค์และทูตสวรรค์จะเอามือประคองชูท่านไว้ไม่ให้เท้าของท่านกระทบหินพระเยซูจึงตรัสตอบว่าพระคัมภีร์มีเขียนไว้อีกว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าของท่าน การที่มารท้าทายให้พระเยซูกระโดดลงไป ท่าน มารเหมือนรู้ว่าจะมีทูตสวรรค์มา รองรับพระองค์ไว้ การกระโดดลงไปแล้วก็มันเหมือนเป็นการเล่นกับความกลัวเป็นการเล่นกับจิตใจว่า กล้าไหม ก็ถ้าเป็นพระเจ้าก็กระโดดลงไปสิเดี๋ยวก็จะมีทูตสวรรค์มารองรับมันเป็นส่วนของความคิดจิตใจเพราะฉะนั้น แต่ว่าพระเยซูทรงรู้ว่าพระองค์ทรงถูกทดลองเกี่ยวกับด้านจิตใจแต่พระองค์ก็ทรงยืนยันว่าทรงเป็นพระเจ้าแล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่จะมาทดลองพระองค์ได้ นะคะในประเด็นที่3ก็คือ อีกครั้งหนึ่งมารได้นำพระองค์ขึ้นไปบนภูเขาที่สูงมากและได้แสดงบรรดาราชอาณาจักรในโลกทั้งความรุ่งโรจน์ของราชอาณาจักรเหล่านั้นให้พระองค์ทรงทอดพระเนตรแล้วได้ทูลพระองค์ว่าถ้าท่านจะก้มลงนมัสการเราเราจะให้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่ท่านพระเยซูจึงตรัสตอบว่าจงไปให้พ้นเจ้าซาตานเพราะพระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านและปฏิบัติพระองค์แต่ผู้เดียวและมารจึงจากพระองค์และมีทูตสวรรค์มาปฏิบัติพระองค์พระเยซูในฐานะมนุษย์พระองค์ต้องเลือกที่ว่าพระองค์จะนมัสการใครการนมัสการเนี่ยค่ะมันเราเวลาเรานมัสการใครเรานมัสการด้วยวิญญาณเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณ นะคะแต่พระเยซูก็ทรงยืนยันในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้สมควรที่จะได้รับการนมัสการเพราะฉะนั้นใน3ประเด็นที่มารมาทดลองพระองค์อะค่ะเราสามารถ มองได้ว่า เป็นส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของ ร่างกายจิตใจและวิญญาณซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของมนุษย์นะคะส่วนของร่างกายคือเรื่องความหิวส่วนของจิตใจก็คือเรื่อง ความกลัวแล้วก็ส่วนของวิญญาณก็คือเรื่องการนมัสการแต่ว่าการทดลองทั้ง3ส่วนเนี่ยค่ะปกติอ่ะมันจะไม่ได้แยกจากกันเพราะว่ามนุษย์ประกอบด้วย3อย่างคือวิญญาณจิตใจและร่างกายการถูกทดลองเราจะถูกทดลอง ทั้ง3อย่างไปพร้อมๆกันตอนอ่านพระคัมภีร์อันนี้ค่ะนึกถึง บุคคลท่านหนึ่งในพระคัมภีร์ปฐมกาลนะคะก็คือเอซาวตอนนั้นที่เขาเป็นบุตรหัวปี แต่ว่าวันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่แล้วเอซาวกลับมาจากท้องทุ่งแล้วหิวจัดเอซาวพูดกับยาโคบว่าขอให้ฉันกินของแดงนั้นน่ะเพราะฉันหิวจัดยาโคบว่าขายสิทธิ์หัวปีของพี่ให้ฉันก่อนสิเอซาวพูดว่าดูสิฉันกำลังจะตายอยู่แล้วสิทธิ์บุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรกับฉันแล้วเขาก็ยอมขายสิทธิ์หัวปีให้กับน้องซึ่ง จะเห็นว่าการทดลองที่เอซาวเขาเจอค่ะ ความเป็นสิทธิ์หัวปีมันเป็นสิ่งที่เขาได้รับมาจากพระเจ้าซึ่งมันมาพร้อมกับพระพร ของการเป็นสิทธิ์หัวปีแต่ เพียงเพราะหิวจัดแล้วก็โมโหหิวอะ ร่างกายแบบไม่ไหวแล้วแล้วก็ จิตใจก็คือแบบ ฉันอยากกินอะแล้วแบบฉันไม่สนใจแล้วเรื่องสิทธิ์หัวปีอ่ะเขายอมขายความเป็นสิทธิ์หัวปีซึ่งได้รับมาจากพระเจ้าให้เพื่อแลกกับอาหารเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าร่างกายจิตใจแล้วก็วิญญาณอ่ะมันไปด้วยกันหมด แล้ว องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำไมจะต้องนำพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อเจอการทดลอง เพราะว่าพระองค์รู้ว่าลูกๆของพระองค์ทุกคนจะต้องเจอการทดลองและก็ถ้าเราไม่มีพระเยซู เราจะไม่สามารถชนะการทดลองใดๆได้เลย แล้วก็ เมื่อพระองค์ทรงให้พระเยซู ชนะการทดลองเพื่อเราแล้ว ทำไมเราถึงกลับไปคิดว่าเวลาเราเจอปัญหาทุกข์ยากเรากำลังถูกพระเจ้านำเป็นในถิ่นทุรกันดารเพื่อผ่านบททดสอบถ้าไม่ผ่านก็ต้องสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกว่าจะผ่านถ้าเราผ่านปุ๊บเราถึงจะออกจากถิ่นทุรกันดารแล้วเราถึงจะได้รับพระพร ถ้าเราคิดกันตามพระคัมภีร์นะคะ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำพระเยซูเข้าไปเจอการทดลองและพระเยซูก็ชนะทั้ง3ด้านแล้วพระเยซูองค์นั้นนะที่ชนะ ก็อยู่ในเราณเวลาเนี้ย แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อยู่ในเราแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราพร้อมกับพระเยซูเข้าไปในถิ่นทุรกันดารเพื่อ เผชิญกับการทดลองอีกทำไม แล้วถ้าเราจะต้องเจอการทดลองอย่างนั้นเนี่ยพระเยซูจะชนะไปเพื่ออะไรแต่ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูชนะการทดลองและทุกๆชัยชนะของพระเยซูพระองค์ทรงมอบให้เรา ถ้างั้นคนก็อาจจะถามว่าแล้วสถานการณ์ที่เราเจอปัญหาต่างๆที่เราเจอ มันคืออะไร มันจะไม่ใช่การทดลองสำหรับเราถ้าเรายึดว่าผู้ที่อยู่ในเราคือผู้ที่ชนะการทดลองนั้นแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นก็คือเป็นแค่สถานการณ์ที่ผ่านเข้ามาและเราสามารถที่จะเอาชนะมันได้เพราะผู้ที่ชนะสถานการณ์นั้นแล้วคือพระเยซูและทรงอยู่ในเรา แต่ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นการทดลองนั่นคือเรากำลังมองสิ่งนั้นนะมองสถานการณ์นั้นนะด้วยตัวของเราเองโดยที่เราไม่ได้เอาพระเจ้ามาเกี่ยวข้องเลยแล้วเราก็คิดว่าเราจะต้องผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวของเราเองเราก็เลยมองว่ามันเป็นการทดลอง คำถามถัดมาก็คือว่าถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ทั้งด้านฝ่ายร่างกายทั้งด้านจิตใจและทั้งด้านจิตวิญญาณทั้งหลายแหล่เนี่ยแล้วเราจะต้องทำยังไงกับมันมีตัวอย่างหนึ่งในมัทธิวบทที่26นะคะข้อ40ถึง41พระเยซูทรงไปอธิษฐานที่สวนเกเสมนีแล้วก็พระองค์ทรงปลีกตัวไปอธิษฐานเสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จกลับมาหาสาวกแล้วก็ทรงเห็นเหล่าสาวกแน่นอนหลับอยู่พระองค์ทรงตรัสกับเปโตรว่าเป็นอย่างไรนะพวกท่านจะเฝ้าระวังอยู่กับเราสักชั่วโมงไม่ได้หรือท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ให้ถูกทดลองจิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนกำลังในข้อนี้เราจะเห็นว่าพระเยซูแยกระหว่างวิญญาณกับร่างกาย เพราะฉะนั้นต่อให้ วิญญาณเราอะค่ะเราวิญญาณเราได้รับความรอดแล้ววิญญาณเราเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเวลาเราเจอสถานการณ์อะไรพระองค์ทรงสอนให้เราต้าน ต้านมารด้วยความเชื่อ ด้วยพระวจนะของพระองค์แต่ร่างกายเนี่ยขณะพระเยซูอะค่ะจิตวิญญาณพระองค์พร้อมแล้วแต่ร่างกายพระองค์ยังอ่อนกำลังอยู่พระองค์ก็ยังต้องจัดการกับส่วนของร่างกาย ก็เหมือนเราก็คือวิญญาณเรามั่นคงกับพระเจ้าแล้วแต่บางครั้งเราจะสถานการณ์เราอาจจะมีอ่อนล้าบ้างเราอาจจะมีแบบหมดแรงบ้างเราอาจจะท้อแท้บ้างแต่เราก็ต้องรู้วิธีที่จะจัดการกับมันซึ่งในข้อนี้พระเยซูได้ทรงสอนไว้ว่าเราจะต้องอธิษฐาน เราจะต้องอธิษฐานเพื่อ ให้พระเจ้าเสริมกำลังเราจะต้องอธิษฐานเพื่อให้เรา กับ ให้จิตใจของเราแล้วก็ร่างกายของเราอะค่ะ กลับมาอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าอะ ดาวิดยังสั่งร่างกายสั่งจิตใจได้เราเองก็ต้องสั่งได้เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราเจอสถานการณ์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าโทษว่าพระเจ้านำเราไปสู่การทดลองพระองค์รักเราจน ประทานพระบุตรลงมาตายเพราะเราพระองค์จะไม่นั่งเฝ้าดูว่าวันนี้คิวครูตุ๊กตาเข้าสู่ถิ่นทุรกันดารไปเจอการทดลองต่อไปเป็นน้องแฟมต่อไปเป็น พระเจ้าไม่ได้นั่งดูแล้วรู้สึกดีกับลูกๆพระองค์ต้องไปเสียน้ำตาทุกข์ยากแสนสาหัสอยู่ในถิ่นทุรกันดารนะเพราะฉะนั้น การทดลองที่พระเยซูต้องเจอ ที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำพระองค์ไปอ่ะ มันไม่ใช่เพื่อพระองค์เองแต่เป็นเพื่อเราทุกๆคนเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสถานการณ์ที่มันยากสาหัสอะค่ะให้นึกถึง สิ่งที่พระเยซูทรงชนะเพื่อเราแล้วในถิ่นทุรกันดารนั้นทั้งในด้านวิญญาณจิตใจและร่างกายอย่าปล่อยให้วิญญาณแข็งแรงแต่จิตใจกับร่างกายอ่อนแอทั้งสามส่วนควรจะไปด้วยกันเพราะเวลามาร กระทำอะไรกับเราอะค่ะมันจะเล่นทั้งสามส่วนเพราะชีวิตเราไม่ได้สามารถแยกวิญญาณออกมาเราก็เหลือแต่ร่างกายกับจิตใจได้มันยังไงมันก็ยังต้องไปด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ว่า เมื่อไรก็แล้วแต่ที่ต้องเจอกับสิ่งใดก็แล้วแต่เราให้นึกถึงความรักของพระเจ้าแล้วเราจะรู้ว่าพระองค์จะไม่มีวัน เอาสิ่งที่ไม่ดีมาให้เราแต่พระองค์คือผู้ที่จะ ให้เราผ่านสิ่งเหล่านั้นไปได้และพบสิ่งที่ดีที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ให้ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันค่ะพ่อคะขอบคุณพระองค์สำหรับ ทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำ เพื่อเราผ่านองค์พระเยซูคริสต์และขอบคุณสำหรับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตกับพวกเราทุกคนในเวลานี้ที่ทรงนำความจริงของพระองค์นำความรักของพระองค์มาสำแดงให้กับพวกเราทุกๆคนนะขอบคุณพระองค์ที่เรา ได้อยู่ในพระองค์และพระองค์ทรงอยู่ในเราลูกอธิษฐานและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณค่ะ